ขอให้
น่าเล่นธรรมดามั้งครับ
ไม่เจอทีมเดิมไปเล่นธรรมดาไหมล่ะ
แต่เรายังตึงอยู่เขามาแล้ว
เกมเนี้ยอ่ะถ้าถ้าถ้าเกมนี้แพ้ไปเล่นธรรมดากันดีกว่าเอ้ยถ้าจบเกมนี้ไปเล่นธรรมดานะ
ดีท่านดีไม่เอาเลย
<laughs>
ได้ครับได้ผมได้ได้หมดเลยครับ
อะไรนะครับ
มันจะได้ไม่ไม่เครียด <laughs> เอาจริงๆเมื่อก่อนคือเล่นเกมนี้ไม่เคยหัวร้อนเลยเว้ย
ขอเลฟผมเน้นเอาเอาเอาเรื่องไหนครับ
เล่นเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นโหมดอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยหัวร้อนเลยจนมาโหมด ห้าวี ห้า แล้วแบบเนี่ยจนมาซีซั่นที่มันเปิดให้เล่น
เออ
rank ห้าวี ห้า เนี่ย คือเล่นถ้าแพ้รัวๆนี่คือร้อนจริง
ผมหัวร้อนจน
จริงมันรอรอจริงหมด
ผมหัวร้อนจนตัดสรู้แล้ว พี่ยิงมัน
เรียสายล่างมั้ย
กอเรียโลกอเรียโล
กอเรียโล
กอเรียตรงนี้เดี๋ยวขอขอเลยกอเรียตรงนี้ขอเลย ของชอบของชอบกอเรียเนี่ย
โอ้ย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 ข้างบนนะบนนะบนนะบนยิงฟรีนะ
ได้เลยได้เลย
บนยิงฟรีนะ
ของชอบเลยกอเรีย ไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> จัดไปเลย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนทีมเดิมทีมเดิมชัวร์ สวย
โอ้ยพี่หลัง
ผมผมมา
โอ้ย
หลัง
ดันแล้วนะ
หืมยิงมันไม่ทันว่ะไม่แค่คือแบบเปลี่ยนแม็กอยู่อ่ะ
โลแล้ว ธนูซ้าย
ได้เลย เอ้ยเราไม่ตายสักตัวคืออะไรวะเนี่ย
ธนูตายนะ
มาพี่มามา
บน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 
จับมัน
โอ้โหแล้วแบบ
อย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวผมมีฮิว
มันมีไอ้นี่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมีฮิวต่อเนื่อง
มาตาย
มันมีอมตะ
ลุยลุยลุยถอยถอยพี่ถอยถอยเราต้องถอยแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมีก่อน
เราต้องถอยแล้วแทงกันมาแทงกันมาเราสู้แทงไม่ได้เราสู้แทงไม่ได้
<laughs> ไม่ไหวเอ้ยมึงลงมาทำไม
สู้แทงไม่ได้
จะตายแล้ว
มันยิงฟรีว่ะพี่มันยิงฟรีหลบเข้ามุม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เบสพี่เบสมึงตายตายโอ้โหมันมีกันมันมีกันมันมีอมตะ
เออ
โอ้โห
แทงเราดันฟรีอยู่แทงเราดันฟรีอยู่แทงเราดันฟรีอยู่พี่แทงเราดันฟรีอยู่
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไม่นะพี่ต่อตาย มาไม่ทันเลย
คือมันมี skill อมตะแล้วมีแท้งไอ้อ้วนอีกบังไว้อะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ได้ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยไม่
มัน
ว้าไม่ทันว้าไม่ถึงใคร เฮ้ยไม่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 
เอ้าเดี๋ยว โอ้ยหัวลิง
โอ้ไม่
ไปไปเรา regroup regroup
ข้างล่างนะสไนเอ้ยข้างข้างล่างมีธนูพี่ข้างล่างมีธนูข้างล่างมีธนู
เอาแล้วเอ้าโอ้โหโดดลงมาโดน
ผมต้องเปิดอันตีแล้วเอ้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ยิงแทงอยู่นะแต่ว่าฮิวมันก็ฮิวมันมีเปล่าวะ ฮิวมันมา
มึงตายทีดีวะ สวย
เฮ้ยฮิวมันไม่ตายเลยฮิวมันอึดเกิน
คือมันแบบ movement ตัวละครมันยิงยากอะไอ้งั้นงั้นอะ
ยมาตะด้วย
เออจริงไอ้เงี้ยเงี้ยน่ะมันตาจัดไอ้มันเงี้ยเงี้ยเออมันยิง
ธนูธนูธนูอยู่ในบ้าน ข้างล่าง
ธนูโลธนูโล
เฮ้ยยีวาไปช่วยเพื่อนไม่ทัน
ไอ้ไอ้กอเรียโลนะ
พี่ระวัง แทงแทงซ้าย
Sorry, you trapped.
โอ้ยวาไปได้
โลตาย
ตายตายตายกอเรียไอ้คิตติน่าตาย
พี่ มาดีก่อนมาดีก่อน ไม่มีคนได้วาร์ป เฮ้ยได้ไงเจอแล้วคนได้วาร์ปไปช่วยเพื่อนก่อน
Sorry, you trapped.
ตายตายตายอ้วนตายอ้วนตาย
แล้วพี่ชายไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแทงใช่ไหม
กอเรียตายกอเรียตาย เฮ้ยใครยิงหลังวะ
มีตัวพี่มีตัวยิงเราอยู่ล้วง
เอ้ยใครยิงหลังผมอะ สวย
ล้วงนี่ไงนี่ไง ได้ยินแต่เสียงว่ะผมไม่เห็นตัวมัน
ยิงหลังจากไหนวะ
โอ้ยอยู่ข้างบนยิงฟรีบนยิงฟรีบนยิงฟรี
เฮ้ยมันโลมันโลโลมากโลมากมันโลมาก
เอาเลยพี่อย่าไปกลัว ลุยมันพี่อยู่นี่อยู่หลังอยู่หลังผมเห็นผมเห็น
สวย ใครอยู่ข้างหลังอะ
ตายแล้วยิงตายแล้ว
ตาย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  เอ้ยเฟดเฟดโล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 ขามัน ขามันเพื่อนสวย
ตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้ว
เอ้ยงั้นงั้นจะตายแล้ว อือหือสวยสวยสวย
หลังยิงฟรีหลังยิงฟรี
กอเลียตายกอเลียตาย
Sorry, you're trapped.
สวย ไอ้อ้วนจะตายอ้วนโลมากไอ้อ้วนโลมาก เฟดเฟดเออ
เดียวอีกนิดเดียว สวย
เรียบร้อยชิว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 
สวย
เราไม่มีแทงด้วยนี่ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับเขาไม่เล่นแทงกัน
ใช่ไม่มีครับ
กะจะเอา damage ยัดรัวๆแล้วแบบดันรถรัวๆเลยชัวร์เลย
แต่มันเอา พี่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 ตัดไอตัวตัดพี่ตัดไอตัวตัดฮิวก่อนนะ
ตายตายตาย เอ้ยทำไมเขาแลเขาเดินเดินเหมือนบอทเลยวะ
ไม่ไม่ไม่มีคนเจ็บ
สวย
ไม่ไม่ใช่ เอ้ยสายบนสายบน ไม่ใช่ดีล่างก็มี
สวยสวยสวยโอ้โหเดี๋ยว มาร์คเอ้าไม่ใช่ฮันเตอร์โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหเจ็บอยู่เนี่ย
ผมไปผมไปผมไปแล้วผม warp ผม warp ช่วย
เอ้ย โอ้โหผมจะจะตายมีมีมีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้า
เนี่ยผม warp ผม warp ช่วยไง
ไอ้ต้าเอ้ย ultimate เอือ
เฮ้ยไม่อย่าทำอะไร
เกือบตาย เอ้ยเดี๋ยวทำไมขนาดจอไม่ได้
เฮ้ยมันตึงว่ะไอ้ตัวนี้ มัน นี่มันตึงว่ะมันเปลี่ยนตัวแล้วมันตึงว่ะ
เอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนแฟนรัวๆเอาแล้วตกลงมาข้างล่างอีก
ไม่พี่พี่กำลังลงไปข้างล่างไป
โอ้โหแล้วยิงไม่ใครไม่ได้เลย เอ้ยยิงไปไม่ตายเลยเว้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วผมจัดการมันได้ ไม่ใช่ผมไม่ได้ยิงเมื่อกี้ผมผมว้าไปแล้วมันโดน damage ผม
อ๋อ ไม่แบบ พี่ได้ยิงใครไม่ตายเลยเอ้ยทำไมมันเดินดุ่มๆมาอย่างนี้วะ
ทุบ
เนี่ยมันเดินมาเหมือนบอทเลยหรือ
แต่มันยังมีตัวแบก
เออได้อยู่ได้อยู่
เออทำไมมันเดินมาอย่างเงี้ย ไม่ถ้าถ้าคนมันออกคือมันจะอยู่นิ่งเลยไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่บอทมันจะเล่นแทนแล้วมันจะเดินเหมือนบอทอะสังเกตดูไม่แน่ใจว่าคนหรือบอท
ใช่เหรอ
แต่ยังเหลือคนอยู่อะไม่มีบางตัวที่มันเลิกเล่นไปนะ
ใช่เหรอ ขนาด ตอนผมออกจากเกมทำไมมันไม่วิ่งให้ผม
เออ คนนั่นแหละคนนั่นแหละ
อย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวผมเปิดอันตีให้
<laughs> แล้วมันรีบเปิด ulti จังเลย
<laughs>
เออ
ผมนึกว่าพี่จะไปใส่แม็กซิมัม
โอ้เชเชมิดมันโทรเชมิดโทรเกม เชมิดฝั่งมันโทรเกม โอ้โหเคสลิน
เอ้ยเราเอาอยู่เอ้ยเพื่อนเก็บเกาะไว้ก่อนเก็บเกาะไว้ก่อนให้เกาะมันรีก่อน
เคสลิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไน
สไนโลมาก
เฮ้ยพี่แม็กซิมัมข้างบน
สไนโล
เอามันพี่เอามัน เฮ้ยพี่
เออตายก็เลยตาย สวยสวย ปา skill ดัก เฮ้ยเชมิดตาย โดนอะไรอะ
มันเอากันฮิวมา
เฮ้ยทำไมมันเดินมาอย่างนี้วะ
เออผมงงว่ะ
ไอตาตาย
ตัวนี้ตัวนี้คนตัวนี้คนยังเล่นอยู่
มันโยนมันโยนไอ้เชมิดมันโยน
มันโยนหรือเปล่า
เชมิดมันโยนดูดิ
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เชมิดมันโยนจริง
วิ่งเข้ามาใส่เลยอะประมาณนั้นอะ โยนเกมแล้วอะ
เชมิดแบบกูไม่เอาอะไรแล้ว
สู้เราไม่ไหวแล้ว
Sorry, you
มันรู้ชะตากรรม
สวยเชมิดฝั่งโน้นโยนไปแล้ว
เรามีสิทธิ์ที่จะเจอทีมแบบนี้อีกไหม
เย่ <laughs> ขอเจอทีมแบบนี้อีกได้ไหม
อย่างนี้เราขึ้นได้เลยนะเนี่ย
โหโอโนอาเลต้าเดี๋ยวมัน combo นี้เลยนะ
เออระวัง
ใช่
ระวังอะไรต้าระวังนะ
คอมโบเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงให้
ใช่อาริต้า
มันเอามา combo กับโอโนพี่เคยเจอ combo นี้มาแล้ว แม่งอย่างตึง
นั่นแหละแต่ว่ามันไม่มีแต่ว่ามันไม่มีฮิวนะแต่ว่ามันมีเกาะ
ใช่ใช่
มันต้องยอมแลกอย่างหนึ่งไป
ไปเลยคุณชัก ต้องดูว่ามันจะตึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละไอ้ตั้มเล่นไม่เป็นหรอก
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละอุ้ยเพื่อนเราเจ็บสองเฮ้ยเพื่อนเราตายหมดเลย
นี่ไงมันเอามา combo กับเฟดจริงแต่เฟดเฟดโดนผมยิงไปโอโนโอโนจะตายโอโนจะตุยโอโนจะตุยโอโนตายโอ้โหย
เฮียมาดันโดนผม
อะไรตามมาอะไรจะตาย
ผมมาผมมา
เอ้ยสวยโอ้โหเจ็บสี่
มาผมมา
thank you
ผมมา
เดี๋ยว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 จะตายจะตายขึ้นไปยิงข้างบนหน่อยฮะ
ผมเจ็บผมเจ็บ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ข้างบนข้างบนยิงฟรีข้างบนยิงฟรี
แรงจังวะ
ข้างบนยิงฟรีข้างบนยิงฟรี
มา
ไปคิวไปคิวเดี๋ยว
ดังรถเลยเอา
พี่นะ
ข้างบนข้างบนไอ้คิดได้นะ
แล้วเฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะน่ะ
ยืนยืนบนรถยืนบนรถเฟชนเราไม่ได้
โอ้ย ขอหิวหน่อย
ถอยมาพี่ถอยมาถอยมาถอยมา
โอ้โหหลบก่อนแล้วกัน
โอ้เพื่อนเจ็บเยอะเลยเพื่อนเจ็บเยอะเลยเพื่อนเจ็บเยอะเลย
ไปฮิวเพื่อนก่อนฮิวฮิวเพื่อนก่อนเดี๋ยวพี่เนียนเนียน
สวยเฮ้ยมีคนนึงเจ็บอยู่ไกลมาก sniper อันนี้
มาร์กตายมาร์กตาย
เฮ้ย
อ่ะตามมา
sniper แตกว่ะพี่พี่ซ้าย
เฮ้ย ไอ้ตาโลไอ้ตาเฮ้ยไอ้ตาจะตุยตาตายตายโอ้โหมึง
สู้มันพี่ มัน warp กลับ
skill ได้ถูกจังหวะจริง
ได้ไม่นะ เจอพี่
เอ้ย เฟดมาเฟดมาเฟดจะตายเฟดจะตายโอ้โหนิดเดียวข้ามมันหน่อย
เฮ้ย อุ้ย
เออ สวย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 
สวย
ได้ได้เดี๋ยวผมออกซ้ายแล้วกันนะ
เอาใหม่เอาใหม่ขึ้น
เออ
รอบหนึ่ง
คุณต่อไปลอยซ้ายเลยผมวิ่งแบบ ตรงๆไปให้
ผมผมกลัวเจออาเลต้ามากเลยตอนเนี้ย
ที่หน้าแรงนะ
เดี๋ยวผมรอพี่ชาโอเคไปพร้อมกันอุ้ยข้างบนเจ็บเฮ้ย warp ไม่ทัน
เอ้ยเรา วิ่งวิ่งวิ่งช่องแคบวิ่งช่องแคบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาร์กตายมาร์กตาย พี่สู้มาร์กสู้สู้มาร์กได้
วิ่งช่องแคบ
ล้วงเลยพี่ระวังนะ เปิดเกาะว่ะ
คิติน่าโลโอ้โหมันยิงมันไม่เข้าเลยวะคิติน่าเดี๋ยว
โห
เฮ้ย มันยิงโอ้ย
ตายสองโอ้ยโทษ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 
พี่หน้า
โอโนจะตายแล้วโอโนจะตายแล้ว
ผมลงหลังไปเมื่อกี้
พี่หน้ายิงฟรีเลยเมื่อกี้
ไปตายเอ้าโอโนโอ้โหมึงยิงอย่างนี้ก็โดนเลย
สวย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปสวยคน
กอเรียนะกอเรียช่องแคบ
สวยฮะ เออเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
กอเรียวัน
อะไรต้าจะตายอะไรต้าจะตาย ตาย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 
อโนมานะ
สวย
โอโนมันฆ่าผมใช่ปะ
สวยสวย
เมื่อกี้มันฆ่าผมใช่ไหมเอาคืนเอาคืนโอโน
ใช่ใช่อโนอยู่อยู่นานเอ้ยโลกผมแตก
โอโนมึงตายซะโอโนตายโอโนตาย อ่ามาร์คมาร์ค
สวย
โลแตก ขวาขวา
มาร์คอยู่ขวามาร์คอยู่ขวา
ผมโฟกัสรถนะ
สวย
เกือบเกือบตายพี่ต่อเกือบตาย
ตาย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  เกือบตายเมื่อกี้
อาริต้าลง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมฟ้าทันเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นพอดีนะหางตานะ
ตาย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 คิดหน้าตาย
อาริต้าต้องลงนะ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเจ็บ
เฮ้ยโอ้โหเจอกันนี่หว่า
เออเคลลี่ตายโอโนโอโน เอ้ากระสุนหมด
โอโนตัวเดียว
เอามันดิเอามัน
กระสุนหมดเออโอโนตายโอโนตายอาริต้าอยู่หลังยิงเพื่อนเราอยู่
โลจัดโลจัด ผมโลให้ผมโลให้
เฮ้ยแต่ มันเข้าหลังมันเข้าหลังเรามันเข้าหลังเรา
บีไฮบีไฮ
โอ้โหอาริต้าอยู่ข้างบนนะว่ะ
บนบนหัวพี่บนหัวพี่
อาริต้า low มาก เอ้ากระสุนหมด เวนเวละ
เฮ้ยมันเอาแม็กซิมัมมา
ตายตายตาย
ผมยืนผมยืนซอกรถนะ
อาริต้าอยู่หลังนะ
ไม่ได้โลโลแตก
เอ้าสไน
เฮ้ยมันเอา sniper มาว่ะ
เกลินระวัง ไม่ละ
โดนสไนยิงจากข้างหลังฮะ
เจ็บผมเจ็บ เฮ้ยแม็กซิมัม
ข้ามันเพื่อนคิดหน้าเอ้านายไปยิงข้างหลังล่ะ
ขวา กิลิน่า
เสียงพัดลมใครฮะ
ตัววิชาเปล่า
ตายแล้วตาย
อุ้ยเมื่อกี้วับ
โอโนโลโอโนโลมาก โอโนโล
เฮ้ยผมเจ็บอ่ะ
โอโนจะเอ้าโอโนจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยเจ็บหมดเลย เฮ้ยผมเจ็บอ่ะเฮ้ยผมโดนอะไรข้างบนข้างบนข้างบนยิงฟรี
โอ้โหเดี๋ยวสไนจะตายแล้วคุณ
อุ้ยโดนอะไร
คุณชาข้างหลังสวย ปัดเลยนั่นแหละ
ตามผมไป
เอาแล้วโดนอ๋อโดนโอโนผลักออกมา
วิชาเจ็บวิชาเจ็บ
ผมมี ultimate แล้ว
เพื่อนอยู่ผมดูให้เพื่อนอยู่
ผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้ว
แทงมา
ใกล้แล้วใกล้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 แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง
บีไฮอาริต้าบีไฮ
เฮ้ยผมแตกผมแตกผมแตกแล้วนะผมแตกแล้ว
เออสไนตายสไนตาย สวย
โอ้ยผมดันถึงพอดี
สวย
ห้านาทีเหลือจะเชื่อ
เฮ้ยถือว่าไวถือว่าไว
<laughs> sorry ด้วยนะ
พี่ต่อพยายามเก็บตัวให้ดีนะผมดู
ได้ได้ได้พยายามเดี๋ยวแอบยิงสไน
พยายามพยายามไม่
เฟโลเฟโล
พยายามอย่าอย่าเสียเลือดเยอะ
ขึ้นบนไปนะ
เฟโลมากเฟโลมาก
เดี๋ยวผมขาดตอน
เฟโลมาก เฟตายเฟตาย
มีตัวจะล้วงนะมีตัวจะล้วงนะพี่ต่อ
เอ้ย
มีตัวจะล้วงนะหลังหลังหลัง
เอ้ย สวยสวยสวย
ไปขวาไปขวา ผมโฟกัสรถบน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 สไนบนสไน
มีตัวอยู่บนนะมีตัวอยู่บนนะ
โอเคโอเคโอเคบนบนบน
ผมโฟกัสรถ
ใครขึ้นบนได้ใครขึ้นบนได้ใครขึ้นบนได้
ชิมิตายชิมิตายชิมิตัวเดิมปะวะ โยนอ่ะ เดี๋ยว skill ช่วย
เลต้า
บนนะพี่บนหนึ่งตัว
ข้างบนไว้
บนบนบน บนพี่บน
ผมโฟกัสรถนะ
เอ้ยเอ้ยใครยิงวะ
บนบน
เฟโลเฟโลคีน่าคีน่าตาย
ตายบนตายบนตาย
โอ้ย ยิงจากไหนวะ
เฮ้ย โดนอะไรพี่โดนอะไรบนตาย
สวย
ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนเฮ้ยมันเอามันเอาตันฮิวมามันเอาตันฮิวมา
โอ้ยโอ้โหสไนแต่ฝั่งเราไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้ว
เอดีบัฟใช่โอเค
สวย
เพราะว่าแทงเรามีตัวเดียวไงเราตัดฮิวมามันจะ
โอ้ยโอ้โหสไน เดี๋ยวเราเล่นสองแทงปะล่ะ
โอ้ยเจ็บ
เราเราเน้นกันรถดีกว่าสองแทงเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปแทงให้เอาปะ
เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ ไม่เดี๋ยวผมเปลี่ยนก็ได้พี่ยิงคมกว่าผม
ไม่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 
เดี๋ยว ตายก่อน
ต้องต้องลาบูล่าต้องต้องเปลี่ยนแทงมาอีกวันเอ้ยอีกตัวหนึ่ง
ไม่ โอเคโอเคเออเอาแทงมาก็ได้พี่
ไม่ได้ damage เราขาด
เราไม่ต้องเน้น damage ก็ได้
ออกกอเรียดีแล้วดีแล้ว
เราเราเล่นเวลาดีกว่าเพราะเราทำได้ห้านาทีแล้วนะ
ใช่ครับไม่ได้อ๋อได้ได้
มันเข้าหลังหมดเลยนะมันเข้าหลังกันหมดเลย
เหรอ
โอ้โหอะไรต้ามึงจะตายอยู่แล้วไปไหนแล้ววะ
นั่นนั่นมันไปหาแทงไปหาแทง
ตายตายตาย
ตายปะ
กิเลน่ายิงยิงยิงที่รถยิงที่รถนะ
โอ้ย เดี๋ยวอ้อมหลังให้เดี๋ยวอ้อมหลังให้ สวย
สวยสวย
เฟด ไปไหนแล้ววะ กระสุนหมด เออสวยครับ
แตกแตก
เดี๋ยวผมไปดักเดี๋ยวผมไปดักคิวให้ดักคิวสักตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันมามันมามันมามันโดด
ลายช่องบนนะ
มันจะล็อกพี่นะมันจะล็อก
ตายตาย
เล็บช่อง
พี่นะมันจะล็อกพี่นะ
คริสติน่าตายคริสติน่าตายได้อยู่ได้อยู่ สองแทงปะล่ะ
ผมแทงได้พี่เอาแทงมา
ได้ได้ได้ยื้อได้ครับ
ได้ครับแต่ไม่มี damage นะ damage จะพอปะวะ เน้นเวลาเน้นเวลา
เฮ้ยมันเอาตัดฮิวมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ต้องจัดการตัดฮิวมัน
เฮ้ย ไปไหนวะ
เฮ้ยผมฮิวไม่ได้ว่ะ
เอ้ยมันดูดมันดูดเอ้ยมันมันพลาดแล้วมันใช้ดูดตอนนี้มันพลาดแล้ว พลาดแล้วน้อง พลาดแล้วพลาดแล้ว
สวยสวย สวย
อาร์ต้าอยู่หลังนะอาร์ต้าอยู่หลังนะ
หลังมันยังไม่ตายเลย
โอ้ย อ้าว
เฮ้ยมันดัน เป็นไงล่ะ เจอวิชาดันคืนเป็นไงล่ะ
โดน เน้นเวลาเน้นเวลาดีกว่า
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
ยังไงยังไง
เฮ้ยทำไมผมตกวะ
ยังไง มันมามาสวย <laughs> ดาวเท่าเดิม
ใช่ผมขึ้น master สองเหมือนเดิม
เออเล่นกับคนญี่ปุ่นนี่มันค่อยยิงเข้าหน่อยเจอคนจีนแม่งยิงไม่เข้าตลอดเลยไม่รู้เป็นไร
ตอนเนี้ยเหมือนเราเริ่มเล่นใหม่